มา
รวย
โชว์ โชว์ครับโชว์
เดี๋ยวดึงก่อน
อย่านะ แหลมบ่แหลมบ่
บ่ต้องก็ได้
แต่เก่ามันถือเบ็ดเราว่าหลุดนะ
เออ
สวัสดีครับพระลุงวิถีบ้านดอนครับ
สวัสดีครับพันเตาวิถีบ้านดอนกันครับ มื้อนี้หาอยู่หากินก็ครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องลงทง ไปยังพาลงมื้อนี้
ใส่ปลาไหลครับ เนี่ย
นี่ครับอุปกรณ์
อยากปลาไหลอีกแล้วครับ ขึ้นอยากกับม้าแล้วครับ
เบ็ดครับเบ็ดธรรมดาวอยู่นะครับ มันต้องรุ่นนี้ครับเบ็ดแข็ง
เบอร์12ครับพี่น้อง
เบอร์12แต่มื้อนี้จักสิหมานโนหมานครับสิใส่ไว้แล้ว อีกจักน้อยผมค่อยสิมายามครับ ไปพี่น้องหาหูเบิ่งสิมีบ่ ไป
นี่ฮันเตาของหูเราพี่น้อง
คนสาเลย
เขอครับคุณเห็นบ่
ลุยเลยพันเต่าลุยเลย
โอ้โห
ตายตาย
อย่า นี่อัศจรรย์
เหี้ยอันใหญ่โพด
ไอ้ตัวโอ้ยหูนี่ โคตรพ่อโคตรแม่นี่
มีห้อยคนแทงบ่
บัว
ครับพันเตาเข้ามาพี่น้องมานี่
ห้อยไหมห้อยเก่า
เสาเฮ้ย
มีตรงหูไหมมีตรงหูลมแขนเลยพี่น้องเลย
นี่จะหูไงวะ ปวดอ่ะ
เดี๋ยวจกให้เบิ่งครับ
โอ้โหเดี๋ยวทุน
โอ้ยไปจุกขากหลายมันจะบ่ขึ้นมากินเนี้ย
ลมแขน ลมแขนโอ้ย ได้กินข้าววันนี้
โอ้ย
สูตรพิเศษ
ทางนี้มีหมดเว้ย
ใช่ไหม
โอ้นางหมดตัวเนี่ย
กูเทิงนี่มันแม่นนี่
โอ้ยอะไรนั่นล่ะ ตัวได้สีหายนะมันตับเลย ว่าพังเสียงดิเพิ่น มันโมมเลือดเลยดิฮะตะเกา
เสียงกลับเลยติ
เฮ้ย คามือเลยเหรอ ตับเดียวนี่
มานี่มานี่มานี่
โอ้ผลเลยดิ
เอ้ยพ่อใหญ่เอ้ย
หูนี่ไงตัว มันสอดใส่ นี่
เอาละพี่น้อง กำลังใส่ครับเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งตอนยามพี่น้อง ถ้าไปเบิ่งตอนยามครับสิมันหรือบ่มันพี่น้อง ไปครับ
ตอนนี้ มาเห็นไหม
เบิ้งเงียบเขิน
เอาครับฮอตไม้นะครับ ไป
ไปพันเตา
ลงพยายามครับ
ลงลุยผู้เดียวหลด
เอาบนลงกันบ่
มาลงน้ำดอก
เอา
ยามแล้งพี่น้อง
ไป กันนั่นสิไปเสียบร้องมึงนะ
เอาถือ มา เอามาครับ สิหมาโนมัน สิได้อมบ่มื้อนี้
เพิ่งพี่น้องจามเบ็ดปลาไหลครับ ใส่ไว้วัง เที่ยงเที่ยงบ่ายๆนี่แหละครับพี่น้อง ยามแล้งครับ ถือว่า
บ่หลังนี้ผ่านครับ
ทั้งที่หลังหนึ่งว่าแม่นสิว่าแม่นเลย ว่างนี่มีบ่
บ่นะบ่ได้ใส่
เห็นบ่
โอ้หูแต่ละหูไหม ใส่ตื่นเข้าไป
ใส่ เบ็ดกะเหลีย
ใส่อีกนะ
เดี๋ยวใส่ก่อน อันโต
เดี๋ยว
แทงเลย
แทงตีคำ
นำรวดแล้ว
แทงถึงกันแค่ดัว
ยั่วยั่วเด้
ทำสมมาผล จากหลังแล้ว
ถึกบ่
ฟ้าครับฟ้าว มาครับพี่น้อง ไม่เลย
ดึงออกมาเช็คเบิ้งมันห้ามันถืออยู่แต่ว่ามันห้ามันบ่ดึงเขา
เลย โอ้ยตื่นหมดครับ
ยืดก่อนเงี้ยน่ะ
ดัว
ใส่ไป
เป็นไงผู้
คือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดเนาะบัดนี้เนาะสิได้อมบ่เนาะ
ท่านเอกแต่พี่น้องยามเบ็ดว่าหกเกตหลังแล้ว
ตาย
อันนี้สร้างสาแล้วเด้อครับผม ที่ใส่พวกนู้น
เก่งจริงครับพี่น้อง
เนี่ย เอาแล้วครับ เอาแล้วครับเบิ้งพี่น้องเบิ้ง
โอ้ยเบิ้งพุ่นครับใส่ อันนี้ใส่สั้นๆครับบ่ยาวหลังนี่
เอาเบิ้งครับ
ถือบ่
ถึงแล้วพี่น้องโอ้โหแต่ว่าหูบักไงเด้
บ่เถือครับพี่น้อง
เอาดีๆเด้อแหลมบ่แหลมบ่
ไม่อย่าหลอกเสียกไว้ปานนั้นดึงเสียกไว้ ไม่มันตัวเป็นอะไรแข็งแข็ง โอ้ยพันเต้าโกย
สูตรพิเศษครับสูตรพิเศษครับ
<laughs> เบิดแหงอ่อนล่ะ
มาแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวดินแกน
ตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่บ่ อย่าเด้ออย่ามันหลุดเด้อ
ดึงครับดึง โอ้ตัวงามอยู่พี่น้องเอ้ย
จับถึงแล้วครับ
ตัวงามอยู่
ยังไง
มันกินเบ็ดอยู่พุ่นละติ
ยังกึบไปนึง
แม่นอยู่
จับหัวเลยนะครับพี่น้อง
มา
รวย
โชว์ โชว์ครับโชว์
เดี๋ยวดึงก่อน
อย่านะ แหลมบ่แหลมบ่
บ่ต้องก็ได้
แต่เก่ามันถือเบ็ดเราบ่หลุดนะ
พี่น้อง
เอ
เนี่ย้
ย
ดื้อ
แจ๋วโอ้โอ้โอ้
ได้อม ได้อมพี่น้องโอ้
โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
เก็บซ้ำแขนครับเก็บซ้ำแขนพันเตา
ตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่อยู่
สูสีครับสูสี
โอ้ยยักตัวสองตัวนี่ได้ต้มเลยพี่น้องเอ้ย
ไป หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มนะครับ
ได้อมเลยล่ะ
แต้มแรกครับแต้มแรก
แต้มแรกพี่น้อง
เอาอีกเบื้องครับคุณ พี่น้องสนทางพูนครับมีอีกอยู่
มา ทำไมเลยครับ
ไปครับผม ไปเบื้อง พันเตาจับ
ละต้นนาน
ไหน ได้เกิดวะ ว่าย
อีกครั้งหนึ่ง เหมือนเดิมโอโจด้วย
นั่นละหูนั่นละกูค้ำมึงมือเว้นกวนหูแล้ว
<laughs> หยามือเลย บ่ได้เกิดครับ
นั่นหวานจังไหม
โอ้ ผ่านครับพี่น้อง
ตัวเดียวพี่น้องเอ้ย
ได้แต้มหนึ่งครับ
<laughs>
เดี๋ยวค่อยรอลุ้นกันครับ ไป ได้แต้มเดียวครับได้แต้มเดียว
ทางนั้นวันสาเด่น
บ่ได้เกิด
ยังพอได้อมพี่น้อง